ดวงรายสัปดาห์ คนเกิดทั้ง 7 วัน ช่วงวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2566 คนเกิดวันพฤหัสบดี ทางด้านการงาน เป็นช่วงที่มองเห็นเส้นชัย อนาคตที่สดใสอยู่ข้างหน้า เป็นช่วงที่กำลังตัดสินใจ นิ่งๆ คุณจะได้พบโอกาสที่ดีๆ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ในไม่ช้า ทางด้านการเงิน คล่องตัวดีมีให้ใช้จ่ายอย่างสบายมือ วางแผนการเงินดี หามาได้เยอะ ก็ใช้เยอะ มีโชคกับการเดินทางยานพาหนะ ทางด้านความรัก คนโสด จะมีคนเข้ามาคุย เริ่มต้นจีบ พัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะใจยังรู้สึกอยู่คนเดียวก็ดีแล้ว อย่างน้อยก็ไม่ต้องร้องไห้ แค่เหงาชั่วคราวก็ทนได้ คนมีคู่ มีความกังวลใจอะไรบางอย่าง รู้สึกไม่มั่นคงในอารมณ์ของตัวเอง อาจจะเป็นเพราะความคิดมากเกินไป ปล่อยวาง หรือจับมือกันให้แน่นแล้วปรึกษากัน ก้าวข้ามผ่านปัญหาไปด้วยกัน ทางด้านสุขภาพ ระวังในเรื่องของช่องท้อง อาหารการกิน การปวดท้อง